สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอดิศร Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาในเรื่องของ ซับหายนะครับซึ่งเป็นเรื่อง ยอดฮิตนะครับ ที่หลายๆช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องใหญ่หรือช่องเล็กนะครับได้เจอกันนะครับ ก็คือเรื่องของซับหายนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะได้มาดูว่า มันหายเนื่องจากอะไรนะครับมีสาเหตุ จากอะไรบ้างนะครับ เราจะได้ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับว่าหลังจากวิเคราะห์มาแล้วนะครับ ซับของเรานั้น หายไปไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่นะครับหายไปเยอะหายไปน้อยแค่ไหนนะครับเราก็จะได้มา ไขข้อสงสัยแล้วก็มาทำความเข้าใจ ด้วยกันนะครับเพื่อที่จะได้ ทำทำ YouTube นะครับ ให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับไม่ผิดกฎของ YouTube นะครับต้องอาศัยการร่วมด้วยช่วยกันนะครับทุกๆช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่นะครับ ล้วนมีความสำคัญต่อกันทั้งสิ้นนะครับผมเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับปัจจัยสำคัญต่างๆนะครับที่ทำให้ช่องของ เราแล้วก็ช่องของเพื่อนๆนั้นซับหายนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกก็คือนะครับข้อที่หนึ่งนะครับก็คือ บัญชีไม่มีตัวตนนะครับก็คือไม่มีการเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับ คล้ายๆกับสร้าง Account หลายๆ Account ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ ไว้ กดติดตามนะครับช่องตัวเอง นะครับหรือว่าเอาไว้ปั่นยอดวิวนะครับหรือ ปั่นยอดชั่วโมงนะครับให้กับเพื่อนๆหรือว่าให้กับตัวเองนะครับเหล่านี้ ล้วน มีความผิดนะครับคือ YouTube ก็จะได้จับจ้องช่องเหล่านั้นอยู่นะครับ บางทีช่องเหล่านั้นนะครับไม่มีการเคลื่อนไหวเลยนะครับมีแต่ออกไปที่จะ คอมเมนต์เพื่อนกดติดตามเพื่อนนะครับแต่ว่าในช่องของเองตัวเอง ไม่มีวิดีโออยู่เลยนะครับตรงนี้ YouTube ก็เลย ทำการที่จะ เอาพวกบัญชีเหล่านี้นะครับออกจาก ระบบนะครับทำให้ซับของเรา หายไปด้วยนะครับ เรามาดูนโยบายนะครับเกี่ยวกับบัญชีที่ไม่ได้ใช้งานนะครับอันนี้เป็นข้อความจาก YouTube นะครับที่เอามา ลงให้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ข้อหนึ่งก็คือการไม่เข้าสู่ระบบในเว็บไซต์นะครับ เป็นเวลาอย่างน้อย หก เดือนนะครับ อันนี้ทาง YouTube ก็เริ่มจะ ทำการพิจารณานะครับ เพื่อจะลบบัญชีนั้นออกจากระบบนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้นะครับ มันเยอะเหลือเกินนะครับ บัญชีที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ เพราะมันเป็นช่องโหว่ที่จะ ทำให้หลายๆช่องนะครับ เอามาโกงในระบบของ YouTube ได้นะครับ YouTube ก็เลยเล็งในในในจุดนี้นะครับ อันที่สองก็คือ ไม่เคยอัปโหลดเนื้อหาวิดีโอเลยนะครับ พอเข้าไปดูใน account ในช่องเหล่านั้นแล้วนะครับ เนื้อหาในวิดีโอนี้ ไม่มีเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นที่จับจ้องจับตาของทาง YouTube นะครับ ซึ่งมีระบบ ตรวจสอบนะครับ อันที่สามก็คือ ไม่ร่วมดู หรือ แลกความคิดเห็นต่อวิดีโอหรือช่องนะครับ อันนี้ก็คือตัวที่สามนี่ก็ไม่มีการติดต่อการประสานอะไรเลยนะครับ หรือบางช่องนะครับ ที่ทำการติดตามเรามาตั้งแต่แรกๆนะครับ พอถึงระยะเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับ เขาเกิดจะ ทำผิดพลาดทำผิดกฎ YouTube นะครับ อาจจะถูกลบช่องไป อันนี้ Subscribe ตรงนั้นก็จะหายไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์หนึ่งนะครับที่เรานำมาพิจารณาง่ายๆนะครับว่า YouTube ลบ Subscribe ของเราโดยโดยไม่จำเป็นต้องที่จะแจ้งเรานะครับตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเรา ไปแลกซับเพื่อนไป Subscribe ไปอะไรเพื่อน อย่างนี้นะครับ ในลักษณะบ่งบอกถึงการแลกซับนะครับ อันนี้ YouTube จะยังไม่สามารถที่จะ ปิดช่องของเราได้นะครับ การที่จะ YouTube จะปิดช่องของเราได้ต้องมีการแจ้งเตือนก่อนนะครับ เป็นเวลา สาม ครั้งนะครับถ้าครั้งที่สามผิดกฎร้ายแรงนะครับ ก็จะมีการลบ ช่องของเราออกไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น ข้อความนะครับใน YouTube นะครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะของการ ลบซับ อันนี้จะไม่มีการแจ้งเตือนเรานะครับ จะลบออกในระบบโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ซึ่งในทุกวันนี้นะครับ มีระบบหนึ่งนะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือระบบ เอ ไอ นั่นเองนะครับ ระบบ เอ ไอ ก็เป็นระบบที่ YouTube นำเข้ามาช่วยในการตัดสิน ปัญหาหรือการฉ้อโกงนะครับ การทุจริตต่างๆนะครับ ถ้าระบบ เอ ไอ จับได้นะครับว่า ช่องนั้นช่องนี้นะครับมีการแลกซับกันนะครับ ก็ จะเกิดการลบ Subscribe นั้นนะครับ ก็คือยอดซับนะครับ ยอดผู้ติดตามยอดชั่วโมงก็ หายไปด้วยนั่นเองนะครับ ตรงนี้ ก็เป็นเรื่อง ง่ายๆแล้วก็เป็นเรื่องที่ YouTube กำลังเข้มงวดอยู่ในขณะนี้นะครับ ส่วนเรื่องที่สองนะครับ เรื่องที่สองนั้นก็คือ คอมเมนต์ในช่องของคนอื่นนั่นเองนะครับ ก็จะมีการ คอมเมนต์ในลักษณะของการแลกซับนะครับ อันนี้เป็นข้อความจาก ทาง YouTube นะครับ ก็คือคอมเมนต์ในช่องของคนอื่นนะครับ ก็คือเนื้อหาที่มีการแสดงว่าจะติดตามช่องของครีเอเตอร์คนอื่นๆ เพื่อแลกกับการให้ พวกเขาติดตามกลับช่อง ของคุณนะครับ อันนี้เป็นข้อความที่ นำมาจากทาง กฎเกณฑ์ของชุมชนของ YouTube นะครับ ซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่านะครับ เวลาเราที่จะเข้าไปจะจะเข้าไปคอมเมนต์นะครับในช่องของคนอื่นนะครับ มันจะมีข้อความข้างบนที่เขียนว่า โปรดแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพ และอย่าลืมปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของ ชุมชนนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยทีเดียวนะครับ ถามว่าเพื่อนๆได้กดคลิกแล้วก็ เข้าไปอ่านรายละเอียดตรงนั้นหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เป็น เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เรามองผ่านนะครับ ซึ่งข้อความเหล่านี้นะครับ ก็จะอยู่ในกฎของชุมชนนั่นเองนะครับ ซึ่งคอมเมนต์ในช่องของคนอื่นนั้นนะครับ ก็มีที่บอกไปนะครับ ก็คือการคล้ายๆกันที่จะเข้าไปแสดงตัวตนเพื่อที่จะ แลกซับกับช่องช่องนั้นนั่นเองนะครับ บางคนอาจจะเข้าไปอย่างโจ่งแจ้งครับ กดมากดกลับกดไปกดกลับนะครับ หรือในลักษณะของ เป็นตัวเลขนะครับ เข้ามา love love บวกหนึ่งบวกสองบวกสามให้แล้วนะครับ อันนี้เป็นข้อความที่ทางระบบ YouTube นะครับ จับไว้แล้วนะครับในระบบ เอ ไอ นะครับ จะมีหลายๆข้อความนะครับที่ ซ้ำๆนะครับ ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นการ ปักตะไคร้หรือการปลูกต้นไม้ หรือกลับไปปลูกต้นไม้บ้านผมด้วย ปักตะไคร้บ้านผมด้วย นะครับ ลักษณะทำนองเช่นนี้ ก็เข้าข่ายการแลกซับเหมือนกันนะครับ เป็นจำพวกข้อความที่ หลายหลายช่องหรือหลาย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 ที่หลายหลาย เอ่อ account นะครับ ที่เพื่อนๆเข้าไป ชมแล้วส่วนมากก็จะมีลักษณะข้อความอย่างนี้นะครับขึ้นมา ซึ่งระบบของ YouTube นะครับ ระบบ เอ ไอ ก็จะ จับเอาพวกข้อความซ้ำๆเหล่านี้นะครับ เข้าไปในระบบแล้วก็ทำการตรวจสอบนะครับ ซึ่ง ข้อความเหล่านี้ก็คือบ่งบอกถึงการ ที่จะหาผลประโยชน์ด้วยการแลกซับจากช่องช่องใดช่องหนึ่งนั่นเองนะครับ ติดตามกับผมด้วยนะครับ ผมมาติดตามผมอย่าลืมแวะไปบ้านผมด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับ ข้อความซ้ำๆเหล่านี้ที่เราเห็นบ่อยๆนะครับ ตรงนี้แหละที่ YouTube เข้าไป ตรวจสอบแล้วก็คัดลอกไว้เพื่อที่จะให้ระบบ เอ ไอ นั้นจับนะครับในตรงนี้ นะครับ ก็มีหมายเหตุเหมือนกันนะครับ หมายเหตุก็คือ คุณกระตุ้น ผู้ชมหรือผู้ติดตามแชร์หรือแสดงความคิดเห็น ได้นะครับ ตรงนี้ก็คือในลักษณะของ ในคอมเมนต์ของเราเองนะครับ สามารถที่จะ บอกเพื่อนๆนะครับว่า อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องนั้นช่องนี้ให้ด้วยนะครับ ช่องช่องของตัวเองนะครับ อย่างผมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอดิศร ด้วยนะครับตรงนี้ก็ ถือว่าไม่ผิดนะครับ ถ้าทำในช่องของตัวเองนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เข้าไปในคอมเมนต์ของช่องอื่นแล้วนะครับ ตรงนั้นจะมีความ ผิดทันทีนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับที่ YouTube ส่วนมากก็จะเป็น มือใหม่นะครับที่ยังไม่รู้กฎเกณฑ์เท่าไหร่นะครับ เข้ามาคอมเมนต์ในลักษณะอย่างนี้นะครับ อาจจะมา เข้ามาแลกซับโดย ไม่ได้ที่จะตั้งใจอะไรนะครับ ซึ่งข้อความเหล่านี้ทาง YouTube ก็จะจับเป็นการแลกซับนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องสำคัญเรื่องที่สามนะครับ ก็คือ ดูคลิป แล้ว กด Subscribe เร็วเกินไปนะครับ อย่างน้อยนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปในแต่ละช่องนะครับ ต้องดูคลิป ขั้นต่ำต้อง สาม ถึง สี่ นาทีนะครับ อย่างน้อยก็ ไม่ต่ำกว่า สาม นาทีนะครับ เพื่อเป็นการันตีที่จะ รู้ว่า ซับนั้นไม่หลุดนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่ากลับไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเร็วจนเกินไปนะครับ ต้องรอประมาณสัก สามสี่ วันนะครับ หลังจากที่เพื่อนมาคอมเมนต์ที่บ้านของเราแล้วนะครับ ต้องทำให้เนียนหน่อยนะครับ ถ้า มาคอมเมนต์ปุ๊บ เรากลับไป ตอบปั๊บ กดติดตามปั๊บนะครับ อย่างนี้ถือว่าซับจะเด้งนะครับ เข้ามาเพื่อที่จะ ทำการ แลกซับนั่นเองนะครับ ก็คือจะเพ่งเล็งไปถึงจุดนี้นะครับ ก็คือต้องเข้าไปดูคลิปของเพื่อนๆนะครับอย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่าสามนาทีนะครับก่อนที่จะกด Subscribe ให้นะครับ เพื่อที่จะซับของเรานั้นจะได้ไม่ ปลิวหรือหายไปนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก ข้อหนึ่งนะครับ ซึ่งหลายๆท่านหลายๆคนก็ หลายๆช่องนะครับ ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ ไม่ถึงนาทีก็มีนะครับไม่ถึงสองนาทีก็มีก็กด ถูกใจกด Subscribe ไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ unsub นะครับก็คือ ซับเด้งนั่นเองนะครับก็คือ เด้งทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ว่าเราจะไปกดให้ก็เด้งเหมือนกันนะครับในช่องนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของ สามขั้นตอนนะครับ ที่ทำให้ Subscribe ของเรานั้น หายไปนะครับ บางช่องก็หายไปเยอะนะครับบางช่องก็หายไปน้อยแล้วแต่ช่องใหญ่ช่องเล็กนะครับ มี ตั้งแต่ร้อยซับ นะครับแปดสิบซับห้าสิบซับยี่สิบซับ จนถึงสิบซับห้าซับนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ YouTube นะครับใน ช่วงปัจจุบันนี้นะครับก็คือมีคนสมัครทำ YouTube เยอะมากนะครับ ทาง YouTube ก็เลยทำการ ตรวจสอบอย่างเข้มข้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับรายได้ของ YouTube แล้วก็ของพวกเรานั่นเองนะครับก็เลยเข้มข้นกันหน่อยนะครับก็ มีทั้งผลดีแล้วก็ผลเสียนะครับในปัจจุบันนี้นะครับก็ มีกฎใหม่ของ YouTube เกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับที่เรายังไม่รู้นะครับก็คือ เรื่องของกฎปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับไม่ว่าจะเป็นการใส่โฆษณาในช่องของ ครีเอเตอร์นะครับก็คือช่องของพวกเรา ที่ยังไม่ผ่านนะครับในช่องที่ยังไม่ผ่าน ก็จะมีการใส่โฆษณาเข้ามาในช่วงกลางปีหน้านะครับอันนี้ก็เป็นกฎใหม่อีก กฎหนึ่งนะครับที่ทาง YouTube จะเริ่มใช้นะครับสำหรับในภูมิภาคของเรานะครับในประเทศไทยของเราก็ประมาณกลางปีหน้านะครับ อันนี้ก็ มีการเตรียมตัวอย่างไรนะครับก็ ท่านที่ก็จะผ่านแล้วก็พยายามเร่งให้ผ่านก่อนนะครับ อาจจะมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนั้นเราก็ยังไม่ทราบนะครับต้องดูกันไปเรื่อย สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่า คงจะไขความกระจ่าง บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ ช่องอดิศร Channel นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ เข้ามารับฟังและก็รับชม เกี่ยวกับเรื่องของซับหายนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ถือว่า เกิดมาแล้วหลายเดือนนะครับ แล้วก็ หลายท่านหลายคนนะครับ ก็มีความสงสัยว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ เราทำผิดอะไรหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ หลายๆช่องช่วยกันนะครับ ถ้าเราทำช่องเดียวนะครับ คนอื่นไม่ทำ อันก็จะเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก็คือซับหายเหมือนเดิมนั่นเอง เราต้องในเมื่อลงเรือลำเดียวกันนะครับ ต้อง ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ สู้ไปด้วยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอดิศรชาแนลด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณมากๆครับ
อย่าลืมกด subscribe และก็ กดกระดิ่ง ชอบกดไลค์ใช่กด love ให้กับช่องอดิศร Channel ด้วยนะครับ